กำลังเดินทางกลับเมืองไทยแล้วไปที่ immigration ก็คือ ด่านคนออกคนเข้าออกเมืองนะคะ ซี ไอ ดี มา stop ก็คือมาหยุดไม่ให้ข้าม เพราะคุณมีคดีข้ามถนนผิดที่ผิดทาง สวัสดีค่ะพบกับพี่สิรินะคะกับ Siries Diary วันนี้คอนเทนต์ Dubai Diary พี่มีเรื่องนี้มาเล่าซึ่งน่าสนใจมากคิดว่าทุกคนจำเป็นต้องรู้ <laughs> ถ้าคุณต้องไปอยู่ดูไบนะคะ ก็ก่อนอื่นก่อนที่จะไปฟังกัน ก่อนที่จะรู้ว่าพี่พูดเรื่องอะไร กรุณากด subscribe กดไลค์กดกระดิ่ง กดอะไรก็แล้วแต่ที่จะเป็นการเตือนว่าฉันมาแล้วนะนะคะ เป็นการจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆเกี่ยวกับเมืองดูไบรวมไปถึงเรื่องราวต่างๆของพี่ซีด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กัน อย่าลืมกดไลค์กด subscribe พี่ด้วยนะจ๊ะ ประเด็นเหมือนจั่วหัวเลยนะคะ ข้ามถนนผิดชีวิตเปลี่ยนที่ดูไบทำไมเป็นอย่างนั้นทุกเมืองของ UAE เนี่ยเป็นเมืองที่ค่อนข้างที่จะเคร่งครัดในเรื่องกฎระเบียบนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่หนึ่งในกฎระเบียบที่เราต้องเคารพเขาก็คือ การข้ามถนนค่ะ การข้ามถนนที่ดูไบเนี่ยเขาจะมีทางม้าลายค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ แล้วก็มีสะพานลอยน้อยมากนะไม่ค่อยมีสะพานลอยหรอกแต่ส่วนใหญ่จะมี ตัวทางม้าลายนะแล้วก็ทุกจุดไฟแดงของเขาเนี่ยจะเป็น ให้มีปุ่มกดเพื่อชะลอแล้วก็ด้วยความที่การจราจรที่นั่นเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเคารพกฎจราจรนะคะคือไม่ว่าจะเป็นคนเดินเท้าไม่ว่าจะเป็นคนขับรถทุกคนจะเคารพกฎจราจรเมื่อต้องชะลอเขาก็จะชะลอเมื่อถึงจุดที่เป็นทางข้ามทางผ่านม้าลายเนี่ยเขาก็จะต้องชะลอเพื่อให้คนข้ามเหมือนกันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราไม่ข้ามถนนบนจุดที่เขาให้เราข้ามนะคะ จะทำง่ายๆมั่วๆเหมือนอยู่เมืองไทยไม่ได้เพราะอยู่เมืองไทยเนี่ยอยากจะข้ามตรงไหนฉันก็ข้ามเลยเราอยากจะข้ามตรงไหนเราก็ข้ามนึกออกไหมอยากจะ ข้ามใต้สะพานลอยเราก็ข้ามเราก็ไม่ได้แบบอะไรกับมันมากมายอะไรเงี้ยเพราะแล้วก็ไม่มีใครมานั่งจับเราบางคนอาจจะคิดว่าโหยมันก็ทำได้แหละเพราะว่าดูไบเนี่ยเขาไม่ได้มีตำรวจอยู่ตลอดเวลาคุณขาทุกเสาไฟฟ้าแทบจะมีกล้องทุกกล้องนะคะมันมีสองเคสที่พี่จะเล่าให้ฟังนะคะที่เป็นเคสเกิดขึ้นมาแล้วจริงนะคือเคสแรกเอาแบบเบาๆก่อนเบาๆก่อนคือเพื่อนของพี่เนี่ยเป็นคนฟิลิปปินส์นะเขาก็ไปเดินทางนี่แหละเดินตามท้องถนนนี่แหละแล้วเขาก็ ข้ามถนนที่ไม่ใช่จุดที่ให้คนข้ามนะคะซึ่งเขาก็ไปกับสามีเขานี่แหละแล้วก็โดนตำรวจเรียกนะพอข้ามไปเสร็จปุ๊บตำรวจเจอเลยนะตำรวจก็เลยพาไปสถานีตำรวจนะเพื่อปรับนะคะ การปรับของเขาเนี่ยเขาจะยึด ไอ ดี ก่อนจนกว่าคือเขาจะยึด ไอ ดี ของเราก่อนตอนที่เขาเจอเราเขาจะยึด ไอ ดี เราพอเขายึด ไอ ดี เราแล้วเราก็ต้องเอาเงินไปจ่ายค่าปรับเพื่อเอา ไอ ดี เราออกมานะคะซึ่งอพอไปจ่ายค่าปรับเนี่ยค่าปรับในการข้ามถนนผิดที่ผิดทางคือสองร้อยเดแฮมหรือประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทหรือว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทประมาณนี้แหละนะคะ นี่คือถ้าเกิดว่าเราข้ามถนนผิดซึ่งเพื่อนพี่เนี่ยเขาก็จะข้ามกับสามีเขาก็จะเป็นสองคนก็จะคนละสองร้อยนะคะแต่ว่า จะบอกว่าทาง UAE เขาก็จะมีความใจดีนิดนึง เพื่อนพี่เล่าให้ฟังว่าเขานั่งร้องไห้นางนั่งร้องไห้เลยก็บอกว่ารู้ไหมเนี่ยว่ามันตั้งสี่ร้อยเนี่ยข้ามถนนตรงนี้ฉันจะเอาเงินไหนมาอะไรเงี้ยเขาว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นเงินค่อนข้างจะก้อนโตนะคะตำรวจก็เลยบอกว่าเอางี้เธอเป็นภรรยาสามีเธอเป็นผู้นำเธอฉันจะปรับแค่สามีเธอคือสองร้อยเดรแฮมเพราะสามีเธอรับผิดชอบต่อชีวิตเธอคนที่ทำผิดไม่ใช่เธอแต่เป็นสามีเธอนี่คือความเป็นแบบเมืองอาหรับจริงๆนะเขาถือว่าผู้ชายเป็นผู้นำเลยนะการที่คุณจะทำอะไรคือผู้ชายคือผู้นำหลักเลยภรรยาทำอะไรไม่ผิดสามีทำอะไรผิดหมดอะไรเงี้ย ก็ เพื่อนน่ะก็เลยบอกว่า ท้ายที่สุดแล้วอ่ะเขาก็จ่ายสองร้อยเดรแฮมเป็นค่าปรับที่ ปรับเฉพาะสามีของเขาเพราะว่าสามีเขาเป็นคนพาเขาเดินทางข้ามถนนแล้วตำรวจอ่ะเขาก็มองแค่ว่าภรรยายังไงก็ตามสามีเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าสามีคุณไม่พาเมียคุณข้ามจุดจุดนี้ยังไงเมียคุณก็ไม่ข้ามเพราะฉะนั้นเพื่อนก็เลยโดนปรับไปนะคะอีกเคสหนึ่งที่อยากจะเล่าก็คือเคสของ อ่ะคนไทยนี่แหละเท่าที่พี่เคยได้ยินได้ฟังมาเขามาแชร์ให้ฟังอีกทีหนึ่งคือ ก็ไม่เห็นตำรวจก็อยากจะข้ามก็เลยข้ามไม่ไม่ใช่จุดทางม้าลายด้วยซ้ำนะคะพอข้ามไปเสร็จแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ใช้ชีวิตปกตินะคะจนกระทั่งกำลังเดินทางกลับเมืองไทยแล้วไปที่ immigration ก็คือ ด่านคนออกคนเข้าออกเมืองนะคะ ซี ไอ ดี มา stop ก็คือมาหยุดไม่ให้ข้ามเพราะคุณมีคดีข้ามถนนผิดที่ผิดทางคุณต้องไปจ่ายค่าปรับที่สถานีตำรวจก่อนสองร้อยเดรแฮมนะคุณถึงจะสามารถบินออกนอกประเทศได้ ซึ่งมันเป็นอย่างนี้จริงๆคือเมืองเขามันก็จะมีความเป็นระเบียบอะไรงงๆกับเขาประมาณนี้นะคนคนนั้นเนี่ยต้องยกเลิกไฟออกจากสนามบินเพื่อไปชำระค่า ปรับที่สถานีตำรวจก่อน ที่ข้ามถนนผิดที่ผิดทางนะคะแล้วค่อยสามารถบินกลับประเทศได้เพราะว่าต่อให้ถ้าคุณไม่จ่ายค่าปรับยังไงเขาก็ไม่ให้คุณกลับบ้านนะคะนี่ก็เป็นแบบว่า เรื่องที่พี่ก็เออแอบงงๆตอนมีคนเล่าให้ฟังว่าเฮ้ยมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอเพราะว่าตอนมันมีครั้งหนึ่งที่พี่จะพยายามข้ามถนนตรงจุดที่มันไม่ใช่จุดคนข้ามอ่ะเพื่อนก็จะบอกว่าเฮ้ยระวังนะเว้ยมันถ้าเราเจอตำรวจนี่เราโคตรจะซวยเลยนะเว้ยหรือบางทีเนี่ยถ้าจุดจุดนั้นมันมีกล้องอยู่เนี่ยโคตรจะซวยเลยนะเว้ยเพราะว่าจะกลับบ้านเนี่ยก็อาจจะยากทีนี้พี่ก็เคยแอบทำหลายๆที่อะไรเงี้ยแล้วก็ตอนเดินทางกลับเมืองไทยก็มีความปลอดๆนิดนึงว่าเฮ้ยมันจะมีภาพกูอยู่ในวงจรปิดปะวะอะไรเงี้ยเออก็จะมีประมาณนั้นแต่ว่าสิ่งที่พี่ชอบที่ UAE อย่างหนึ่งก็คือว่าเวลาที่เราข้ามถนนนะพี่เป็นคนที่ข้ามถนนไม่ค่อยกังวลในเรื่องรถใดๆเลยนะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรายืนอยู่ตรงจุดใดจุดหนึ่งต่อให้มันไม่มีทางม้าลายแล้วเรายืนรอที่จะข้ามถนนอยู่เนี่ยแล้วมีรถมาเร็วๆเขาเห็นคนยืนรอข้ามเนี่ยเขาจะชะลอแล้วหยุดให้คนข้ามทันทีนี่คือน้ำจิตน้ำใจของของคนที่อยู่ UAE นะคะรวมไปถึงถ้าเขาถ้าเรายืนรออยู่ตรงที่เป็นจุด ข้ามถนนที่มันเป็นทางโค้งบังคับโค้งแล้วมันมีทางม้าลายแล้วมันไม่มีสัญญาณไฟจราจรอ่ะอันนั้นอ่ะเขาก็จะหยุดให้เราเหมือนกันนะคือเขาจะไม่ค่อยเร่งแล้วก็เมื่อไหร่ก็ตามที่เป็น ไม่ได้มีสัญญาณไฟแดงแต่เราข้ามตรงทางม้าลายอ่ะเขาจะชะลอทันทีไม่ว่าเขาจะมาเร็วแค่ไหนเขาจะต้องเหยียบทันทีถ้ามีคนเดินผ่านอยู่เขาจะไม่ได้เหมือนคนไทยที่แบบพยายามที่จะมาทับเส้นทางม้าลายอันนี้ไม่ใช่เลยนะการข้ามถนนที่เมืองไทยเป็นอะไรที่พี่กลัวมากๆเพราะว่า พอพี่กลับมาจาก UAE เนี่ยนึกออกไหมว่าเราใช้วิธีนั้นนะเราเดินทางข้ามถนนเรารู้โดยโดยสัญชาตญาณเราว่า อ้าวก็ฉันอยู่ทางม้าลายฉันจะเดินข้ามเมื่อไหร่ก็ได้อะไรเงี้ย พอมาใช้ที่เมืองไทยเนี่ยมันน่ากลัวมากพี่เฮ้ยมันทำไมไม่มีใครหลบใครเลยวะขนาดมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ก็ไม่มีใครหยุดทุกคนแบบปัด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 อะไรเงี้ยเนี่ยเนี่ยคือเหตุการณ์ที่ทำให้อุบัติเหตุเกิดขึ้นที่เมืองไทยค่อนข้างเยอะแยะเพราะว่าการเคารพกฎจราจรมันน้อยมากๆนะคะที่นู่นเนี่ยเอาง่ายๆเลยเวลาที่เขาขับรถเนี่ยตัดหน้ากันปาดหน้ากันเป็นเรื่องปกติบีบแตรใส่กันด่ากันยกอย่างเงี้ย ใส่กันอย่างเงี้ยคือแบบ slowly slowly นะก็มีแต่ไม่เคยมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะคะเป็นเป็นเป็นเรื่องน้อยมากที่จะเกิดเหตุอันตรายขึ้นบนท้องถนนที่นู่นนะคะก็นั่นแหละเป็นไอเดียเล่าให้ฟังว่าถ้าไปอยู่ UAE ข้ามถนนให้ถูกที่ถูกทางนะคะไม่อย่างนั้นคุณจะเจอเหมือนเพื่อนพี่ที่หนึ่งเสียค่าปรับสองไม่ได้กลับบ้านนะจ๊ะไว้เจอกันที่ C Diary นะคะกับคอนเทนต์ Dubai Diary เจอกันทุกวันพุธเวลาหนึ่งทุ่มค่ะวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ